สองสิ่งที่น้องลิซ่าค่ะอยากจะเก็บไว้ให้กับลูกของเธอนะคะ จากบทสัมภาษณ์ของmadame figaro ว้าวเตาลิค่ะคิดถึงอนาคตการมีครอบครัวแล้วหรือคะเนี่ย เอ แต่ว่าใครนะจะเป็นชายผู้โชคดีคนนั้นกันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะมาฟังสัมภาษณ์นะของน้องลิซ่ากันก่อนเลยดีกว่า เธอค่ะบอกว่าฝันมานานแล้วนะคะ ว่าอยากจะเป็นศิลปิน เธอจึงทำการมุ่งมั่นนะฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กค่ะ เพื่อทำความฝันนั้นให้กลายเป็นจริง เป้าหมายของเธอก็คือต้องการจะเป็นไอคอนที่เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็มีอิทธิพลในทางบวกกับผู้อื่น แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ เธอเล่าว่านะคะ เธอค่ะโทรหาคุณแม่ของเธอที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยทุกวันเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยการปรับตัวในการเข้ากับวัฒนธรรมต่างประเทศมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย แต่เธอค่ะก็รู้ว่าเธอต้องอยู่ที่นั่น น้องลิซ่าค่ะบอกว่าเธออยากเป็นนักเต้นนะคะมาตั้งแต่เด็กค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเธอเลือกแล้วนะตอนนั้นว่าฉันเนี่ยกำลังอยู่ในสถานที่ที่ใช่ เพื่อทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาค่ะ เธอจึงมุ่งมั่นฝึกฝน หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลามันผ่านไปค่ะ เธอก็บอกว่าเธอจึงสนใจการร้องเพลง ก็เป็นช่วงเวลาที่ฝึกอย่างหนักหน่วงนะคะ เธอเล่าอีกด้วยนะคะว่าถ้าเรามองอาชีพที่ทำอยู่เป็นเพียงแค่เชิงพาณิชย์ ฉันไม่คิดว่าเราจะมาไกลได้ขนาดนี้ แต่สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือการจะแบ่งปันให้กับแฟนๆต่างหาก คือแรงผลักดันที่มีอยู่ข้างในตัว และก็สิ่งที่ฉันสัญญากับตัวเองเอาไว้ในตอนที่ฉันมาถึงที่เกาหลี ฉันต้องการจะบอกพวกคุณนะคะว่าถ้าคุณค่ะทำงานอย่างหนักกว่าคนอื่น เพื่อไปถึงสิ่งที่คุณฝันเอาไว้ วันหนึ่งความฝันของคุณก็จะกลายเป็นจริง จากบทสัมภาษณ์นะคะแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ และก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดอย่างประเทศไทยค่ะ เธอบอกว่าตอนที่ออกโซโล่เนี่ยจึงอยากจะให้มันแตกต่างจากงานวง เธอจึงเลือกนำเอาดนตรีนะคะจากบ้านเกิดของไทยไปใส่ด้วย ส่วนเรื่องอนาคตเธอก็มีการพูดถึงเครื่องประดับของบูการีที่ใส่อยู่ และก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วม collab กับแบรนด์นะคะ เธอค่ะบอกว่ามีส่วนร่วมในการออกแบบ แล้วก็ได้ใส่เอาดอกเอเดนไวท์นะคะที่เธอชอบสลักเอาไว้ที่ด้านหลังของนาฬิกา ดังนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งนะคะเธอต้องเลือกเครื่องประดับที่จะส่งต่อให้กับลูก แน่นอนค่ะว่าเธอบอกว่าเธอจะเลือกนาฬิกานะที่ใส่ในวันนี้ให้กับเขานะคะ รวมถึงแหวนของ บี ศูนย์ หนึ่ง อีกด้วย ว้าว งานนี้ค่ะ ราคาพุ่งแน่ๆนะคะ ดีนะคะ น้องลิซ่ายังเลือกของที่ราคาจับต้องได้ค่ะ เพราะว่าถ้าน้องเลือกเป็นสร้อยงูนะคะ แม่ๆเนี่ยอาจจะเหงื่อตกกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าราคามันโหแพงมากๆอยู่เหมือนกันนะ ไปลองส่องมานะคะ ราคาสร้อยงูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดล้านสี่แสนกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแหวนนั้นอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่านะคะ แล้วก็นาฬิกาก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่านะ ตอนที่เปิดตัวมานะ แต่ว่าหายากสักนิดนึงค่ะ เพราะตอนนี้มันโซเอาไปหมดแล้วนะคะ และเท่าที่เห็นก็นาฬิกา เรือนนี้เนี่ยน้องลิซ่านะชอบมากจริงๆนะคะ เห็นเธอส่งไปให้กับคุณแม่จิตทิพย์ของเธอได้ใส่ติดข้อไม้ข้อมืออีกด้วยค่ะคุณผู้ชม น่ารักมากจริงๆนะคะ คือตอนนี้ยังไม่มีลูกค่ะ ก็ส่งให้คุณแม่ได้ใช้ไปก่อนนะคะอาแอดก็เอาบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ น้องลิซ่าเธอก็เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมากจริงๆนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้เนาะ กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย เธอก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีความมุ่งมั่นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า